สวัสดีครับผมวันนี้พวกผมโค้ชนายหรือว่าสิบหมื่นนะวันนี้ครับผมมาถ่ายงานบอลไอดอลลีก
คือ Idol League 2 Presented by J Mart.
นะ
ครั้งนี้เราจัดใหญ่จัดเต็ม มีทีมมาร่วมโม่แข่งกันมากมาย เริ่มตั้งแต่รอบคัดเลือกวันที่ 20 เมษายน
แต่อันนี้จะเป็นรอบเพย์ออฟรอบคัดเลือกเข้าไปใน 5 ทีมตอนนี้มีทีมตั้งหลักอยู่แล้ว ทีมตั้งหลักมีออสตา มีบ้าบอลฮิปฮอปแล้วก็มีนักมวยทีมรถถัง แล้วก็มีทีมหนึ่งอีสานแชมป์เก่าอีสาน แล้วก็จะหาอีกทีมหนึ่งเพื่อไปเป็น 6 ทีม เพื่อไปเตะ idol league รอบแบบว่ารอบจริงจังเลย แต่นี่ก็จริงจังนะแต่แค่เป็นรอบแค่คัดเลือกทีมเข้าไป มีทั้งหมด 4 ทีม มีทีมลิเก ทีมอะไรอีกวะเกมเมอร์และอะไรอีก artist สตาร์ไทเกอร์มีพวกนักร้องมีพวกอะไรน่ะเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์ดูว่ามีใครบ้างทีมลิเกก็จะมีพวกแป้นฝุ่นที่ทำเสียงเป็นเสียงประยุทธ์นะเขาเพิ่งออกมาจากคุกเพราะว่าเขาโดนจับเอาเนี่ยล้อเล่นล้อเล่น
พี่ชื่ออะไรครับผมสวัสดีครับ
ชื่อปูพรลักษ์ครับ
โอเคจากทีม
ลิเกครับ
วันนี้เราเจอทีมเกมเมอร์คิดว่ามั่นใจแค่ไหนครับ
ก็เต็ม100%ครับเต็ม100%อยู่แล้วเพราะว่าเรามาแบบเต็มร้อยทุกคนอยู่แล้ว
โอ้ เรามาหวังชนะอยู่แล้วไม่ได้กะว่าแพ้
ใช่ครับ ใช่ครับ
คิดว่าเราจะไปถึงรอบชิงเลยใช่ไหมครับวันนี้
ตั้งใจถึงรอบชิงครับไป BG แน่นอนครับ
โอเค เย็ดอย่างตึงโอเคครับฝากถึงทีมเกมเมอร์หนะครับว่ายังไงบ้างครับ
ก็วันนี้ระวังหน่อยนะครับเพราะว่าลิเกมาเต็ม 100%แน่นอนครับ
เย้ไม่กะแพ้เขากะไปรอบชิงอย่างเดียว
ใช่ครับ
โอเคครับ ครับ พี่แป้งฝุ่นครับเจอทีมเกมเมอร์
ครับผม เกมเมอร์
พี่มั่นใจแค่ไหนว่าจะชนะเขา
ถามว่ามั่นใจแค่ไหน
มั่นใจไหมครับตอนนี้
เกมเมอร์มันก็เก่งแต่ในเกมอ่ะ
เอ้ยอย่างของจริง
เก่งแต่ในเกมอ่ะเอาที่ของจริงดิ ไม่ได้ใช้นิ้วนะมันใช้เท้านะเว้ย
นี่เราใช้เท้าอันนี้คือชีวิตจริงใช่ไหมครับไม่ได้อยู่ในเกม
โอ้ ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์นะเว้ย
คือมั่นใจเลยว่าวันนี้จะไปถึงรอบชิง
ไม่มั่นใจอ่ะ
อ้าว
ว่าเกมเมอร์อะไรกินนะมึงดูสภาพกูสินะ
ไหวสภาพพี่ไหวเลย
เอาไหวไหวไหวแต่แกล้งไม่ไหวอ่ะ
ให้คู่แข่งเขาตายใจไง
ไอ้ตายใจว่าเฮ้ยมีตัว
แต่จริงๆคือวิ่งรอบสนาม
รู้ดีไป ดูดมาพะเนี่ยวิ่งรอบสนามแล้วไม่ได้ดูดฝากถึง
ทีมเกมเมอร์
เหล่าบรรดาเกมเมอร์ต้องมาเจอของจริง คุณน่ะอย่าเก่งแต่ในเกม
นี่เป็นชีวิตจริง
นี่มันเฮ้ยมันเติมการ์ดไม่ได้นะเว้ย คนเรามันเติมการ์ดไม่ได้นะเว้ยมาเปิดการ์ดลุ้นนักเตะไม่ได้นะนี่คือชีวิตจริงเจอกันพวกเกมเมอร์
นี่อะไร ดึงเสื้อหน่อยถึงไม่ได้ พี่เป็ดครับเจอทีมลิเก FC มั่นใจแค่ไหนวันนี้
ครับ 70% ละกัน
อ้าวทำไมไม่ 100% เต็มไปเลยอ่ะเขาไม่ได้ซ้อมนะจริงๆผมไปแอบฟังมา
เอาดี ไม่แต่ผมบอกก่อนผมก็รู้ข่าวทีมอื่นเยอะ
ว่าเป็นไง
ก็เขาก็ตึงนะ
ไม่ผมว่าพวกพี่ตึงกว่าอันนี้จริงเลย
ถ้าทำตามแผนได้คิดว่าชนะ แต่ยกเว้นซะว่าเด็กๆมันจะแบบเฮ้ยกูอยากเกิดติดเลี้ยงล็อกเยอะไปอันนั้นก็อาจจะแบบไม่ค่อยพูดยาก
100% เลย คิดว่าวันนี้จะกดกี่ลูกพี่เป็ดใช่ครับ
ผมเหรอ อุ้ยผมในอาจจะ assist สัก10
อุ้ย10 ลูกนี่คือ assist ให้เพื่อนยิงเข้า
ใช่ใช่ ไอ้ครับให้ทีมเขา
มีอะไรฝากถึงทีมลิเกไหมครับ
ก็เต็มที่ครับพี่ผมไม่พูดเยอะเจ็บคอ save ดีๆแล้วกันแค่นั้นแหละ
เจอทีมลิเก FC มั่นใจแค่ไหนพี่รอบนี้
ครับผม โอ้โหถ้าความมั่นใจเนี่ยบอกเลยว่าเต็มร้อยแต่เราก็ไม่รู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาแบบมาสุดแค่ไหนไงยังไม่เห็นฟอร์มของทีมอีกฝั่ง
ครับผม คือหวังว่าไปรอบชิงเลยวันนี้คิดว่าชนะแน่นอน
ก็เต็มที่แล้วกัน
กะยิงไหมครับเอางี้ดีกว่า
โอ้เราเป็นกองหลังกันดิ
กองหลังก็เลี้ยงไปยิงได้
แรงหมดก่อน
<laughs>
เนี่ยหวังให้แม่งฟ้าฝนตกลงมาเดือดร้อนชิบหาย
เอางี้ดีกว่าพี่คิดว่าจะอยู่ในสนามได้กี่ถึงกี่นาที
เอาตามจริงหรือแอค
เอาตามจริงเอาแบบแอคก่อน
เอาแอคก่อนสักครึ่งชั่วโมง
ครับผม อุ้ยครึ่งชั่วโมงนี่คือวิ่งเตะบอล
เต็มที่เลย เอาความจริง
<laughs> ความจริง
5 นาทีพอ
5 นาทีเปลี่ยนออกแล้วโอเค
ไม่ไหวแล้ว
มีอะไรอยากฝากถึงทีมลิเกไหมครับ
เต็มที่นะครับถ้าคุณไม่เต็มที่ระวังตกรอบนะฮะ
โอเค อยากตึงอยากตึง
พูดไว้ก่อนไอ้เหี้ยแต่ละคนแม่งหุ่นโคตรนักบอลเลย
เขาไม่ได้ซ้อมผมได้ยินมา แล้วเราอ่ะแล้วเรา
เราซ้อม
ซ้อมเตะบอลทุกวัน
ไปอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ โอ้ยครับพี่บอยมีอะไรอยากฝากถึงทีมลิเกไหมครับสั้นๆเลย
กลับไปเล่นลิเกดีกว่าครับผม
เย
เหมือนผ็มก็ท่องมาแต่บ้านแล้วเตะบอลเสร็จกลับไปเล่นเกมดีกว่า
ด
เหนื่อยครับ
<laughs> วันนี้มั่นใจไหมครับว่าจะยิงได้
ไม่มั่นใจครับเพราะไม่รู้จะได้ลงหรือเปล่า ครับผม
และคิดว่าจะใช้เวลาอยู่ในสนามได้ถึงประมาณกี่นาทีสำหรับพี่บอย
โอ้5 ทีก็เก่งแล้วครับ5 ทีก็เก่งแล้วครับ วันนี้มาคอนเทนต์ล้วนๆ
เฮ้ยผมมั่นใจว่าพี่บอยนี่ยิงไม่ต่ำกว่า3
ครับผม 3 ลูก
จริงๆใช่ครับไม่มีต่อเลย
โอเคโทษทีส่งเร็วไป ก็วันนี้จริงๆเป็นตัวสำรองแล้วก็จริงๆมีน้องที่เขาแบบเตะเป็นประจำพวกฟีฟ่าแก๊งฟีฟ่าอะไรเงี้ยเขาเล่นบอลกันอยู่แล้ว แต่ก็แบบไม่ได้เก่งอะไรมาก แต่ก็ไม่เคี้ยวไม่ยาก
นี
เคี้ยวไม่ง่ายเคี้ยวไม่ง่าย
่ พี่บอยนี่วันนี้มาสายคอนเทนต์
ครับ
เน้น entertain
ครับผมได้ยืนเต้นข้างสนาม
โอเคครับวันนี้พี่แว่นเจอทีมลิเกมั่นใจแค่ไหนว่าจะชนะ
ครับ ผมว่า100%
นี่
มั่นเกินร้อยเพราะว่าเราซ้อมเยอะ
ใช่ครับ
ซ้อมเยอะไม่ใช่เลยนะเพราะว่าไม่เก่งเลยต้องซ้อมเยอะไง
ไม่แต่ผมได้ข่าวมาว่าเขาไม่ได้ซ้อมเลยทีมลิเก
แต่เขาเก่งอยู่แล้วไง
เขาไม่เก่งเขาสู้พี่ไม่ได้
แต่เราด้วยความเป็นเกมเมอร์
เราเก่งกว่าเขา
ใช่เอ้ย เราจะมีวิธีคิดอย่างนี้ก็คือโอเคเรารู้แพ้รู้ชนะแหละแต่เรื่องอะไรเราจะแพ้อะความเป็นเกมอ่ะ
ใช่ ใช่แต่เมื่อกี้ผมไปสัมภาษณ์ทีมลิเกเขาสบประมาทมานะครับว่าทีมเกมเมอร์ก็ได้แต่ในเกมแหละไม่คือชีวิตจริงไม่มีการเติมเกมแล้วจะมาเก่งสู้กันได้
ผมจ่าย My Mate Nate ไปแล้ว 20,000 นี่เติมเกม
เติมไหมล่ะ
<laughs> หยอกได้หยอกหยอกเดี๋ยวเจอกันในสนามแล้วกัน
ครับผมอยากฝากสั้นๆถึงทีมลิเกหน่อยครับ
เล่นเต็มที่
เย้ขอบคุณครับมั่นใจแค่ไหนว่าวันนี้จะชนะทีมเกมเมอร์กิล
ก็มั่นใจ 70% นะพี่
วันนี้ว่าจะยิงสักกี่ลูกพี่
สัก 3-0 พอ
เย้ คือไม่ไกลเขาได้ยิงได้เลย
เอา 3-1 ก็ได้ 3-1
โอเคโอเคโอเคมีอะไรอยากฝากถึงทีมเกมเมอร์ไหมครับ
อย่ามองว่าลิเกมันอ่อนซ้อมนะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวลงสนามเดี๋ยวเจอกัน
นี่เราตึงแน่นอนวันนี้
ตึง
นี่ตึงทั้งทีม
ตะคริวอ่ะ
คิดว่าไงครับวันนี้
โอ้โหต้องเอาหน่อยครับวันนี้เราเป็นม้ามืดแน่นอนวันนี้ต้องจัดให้สัก1 เม็ดครับเฮงพาเมอร์ครับเดี๋ยวต้องมีทั้ง assist ทั้งยิงครับผม
แต่ผมเห็น story ล่าสุดพี่อยู่ต่างประเทศนะ
<laughs> ไม่ได้ซ้อมแล้ว
ไงเก็บตัว
ไปเก็บตัวที่ฮ่องกง
ตัวต่างประเทศกูเห็นไม่ได้เตะบอลเลย
ก็เดี๋ยวเจอทีมอักตินนะฮะก็คือบอกเลยว่าไม่มีความกังวลใดๆทั้งสิ้นนะฮะไม่มีความกลัวเกิดขึ้นแล้วก็ไม่กลัวที่จะเหนื่อยล้าแน่นอนเพราะว่าเอาวิ่ง2 นาทีครับผม ก็ยังไงก็อยากเจอครับเดี๋ยวเจอกันนะครับทีมอัสติส
สวัสดีครับลุยเดี๋ยวเจอกันครับ ไม่ต้องกลัวเหนื่อยครับเพราะว่าผมสำรอง
เอาตรงเลยนะใครวะ อย่าว่าแต่คู่แข่งเลยทีมกันเองยังไม่รู้เลยมีใครบ้างเบนซ์แม่งไม่อัปเดตรู้อยู่ทีมเบนซ์อาบาเช่นะฮะแต่ไม่รู้ว่ามีใครบ้างแล้วก็คู่แข่งเป็นใครแต่ว่าผมก็สายออกกำลังกายนะฮะไม่มีอะไรมากมีปัญหาก็กีฬาเนอะกระทบกระทั่งกันบ้างเนอะมีอะไรก็เคลียร์ในสนามเลยนะฮะขาขาดอะบอกเลย
จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มครับทีมสตาร์สติกเกอร์ฮะล้อเล่นครับนี่ทีมจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มเบนซ์อาบาเช่ครับโอ้โหเต็มที่อยู่แล้วครับบอกได้เลยว่าเวลาซ้อมไม่พอเวลานอนก็ไม่พอเช่นกัน
พูดถึงทีมคู่แข่งนะครับบัฟขิงนี่เลยพี่
สวัสดีครับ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 อ๋อชนะนะครับทีมที่เกมไม่มีอะไรหรอก กินเหล้าดูดบุหรี่พวกนั้นอ่ะใครเด่นสุดใครตีสุด ไหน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 เอาไหนเอาสักเฮ้ยโน่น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 มาแล้วคือโกงเกมแล้วไม่สนใจแล้วเตะบอลแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นาย
เฮ้ยเตะบอลเป็นด้วยเหรอ
ไม่ค่อยครับ
ไม่ค่อยแต่ทำเกี่ยวกับเกมเตะบอล
รวมทีมมากับเกี่ยวกับเกมเตะบอลด้วยเคยทำครับ
พี่แว่นเล่นตำแหน่งไหน
แบ็คขวา
ใครเด่นที่สุดในทีมจี๊ดจ๊าดเลยจี๊ดจ๊าดเอามาสักตัวหนึ่งเอามาสักตัวหนึ่ง
นี่ดีกว่าพี่อาร์ตคนนี้ห้องเครื่องผมครับ
นี่คนไหนคนไหนคนนี้อ่ะพี่
ชื่อดรจุนกิครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ห้องเครื่อง
เล่นตำแหน่งไหน
กองกลางครับผม
โอ้กลางรับกลางเลยเจอลิเกนี่สู้ได้ไหม
สู้เต็มที่ครับยังไงมีเขาเรียกอะไรมันเหมือนเอเวครับอ่ะ คือยังไงต้องใส่สุดชนะมองทีละแมตช์ไปก่อน
มองทีแมตช์แต่ก็ได้ตั๋วเข้าไปนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะ
หวังไว้อย่างนั้นครับ
หวังไว้อย่างนั้นนะโอเคสู้ๆพี่วันนี้เอาสักลูกเอากี่ลูกดีวันนี้
ผมว่ารอบแมตช์นี้น่าจะยิงเยอะน่าจะเราเฉือน 3-2 แล้วกัน
โอเคขอบคุณครับสู้ๆพี่สู้ๆตัวตึงเลยตัวตึงเลยแบงค์ฝุ่นครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับโค้ชนาย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมก่อนจะเตะนี่ชื่อทีมลิเกขอหนึ่งก่อน
พี่ มาเป็นทีมลิเก นะน้องพี่ เดี๋ยว
เดี๋ยวกูไม่มีแรงเตะบอลเนี่ยเตะเสร็จเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์เพิ่มเล่นตำแหน่งไหนครับ
หน้าต่ำ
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 หน้าต่ำ หน้าต่ำกองหลังอยู่นั่นเลย
กองหน้า
กองหน้า
แต่อยู่ต่ำ
อ๋ออยู่ต่ำ
อยู่ต่ำไม่สามารถขึ้นสูงได้เพราะว่าวิ่งไม่ไหว
วิ่งไม่ไหว
เราอาศัย
จับจ่ายพิงบอลนะ
เบสิก
ผมเคยไปดูเขาเตะเดินสายด้วยนะเจอทีมผมนี่แหละ
เหี้ยยิงเหี้ย10-0
โอเคทีมเรานี่มีตัวเด็ดไหม
เด็ดทุกตัว
เด็ดทุกตัวเลย
บอกเลยลิเกไม่ได้ลำเป็นอย่างเดียว เตะบอลเป็น
มีตีนเหมือนกันนะสู้เต็มที่แน่นอน
มีตีนเหมือนกัน สู้เต็มที่
โอเคพี่เต็มที่นะ
ขอบคุณครับโค้ชนายขอบคุณครับเจอกันในสนาม
เป็นกัปตันด้วยนะเป็นกัปตันมาใส่ปกไหนลูกอุ้ยชุดก็เท่นะ ทำไมถึงเรียกเบอร์58ล่ะ
ไม่รู้เขาเลือกให้
โอเคพี่ตู้ๆขอบคุณครับ
ครับ
นี่ครับลองมาเจอทีมสตาร์สไตรเกอร์ผมก็ไม่รู้ว่ามีใครบ้างเดี๋ยวไปเจอกันเลย สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมโอ้มีแต่สตาร์จริงๆเลยสตาร์ทั้งทีมเลยสวัสดีครับสวัสดีอันไหนหัวหน้าทีม ไหนหัวหน้าทีมอ๋อนี่โอ้เอาเดี๋ยว ทีมนี้สามัคคีกันมากเลยอันไหนหัวหน้าทีมชี้แบบ
ยังไม่รู้เลยตอนนี้ไม่รู้เลย
เก่งใจกันนะ
สวัสดีครับผม
พี่หมอแหลบนี่ด้วย
มวยก็ต่อยบอลก็เตะแล้วตอนนี้เตรียมทีมมาดีไหมพี่
พี่หมอแหลบเขาค่อนข้างชอบฟุตบอลอยู่แล้วด้วยแล้ววันนี้เรามาเตะพี่หมอแหลบเขาวิ่งได้แบบไม่หยุดเลยนะมันจะประมาณ40กว่านาที
โอ้แบบไม่หยุดเลยนะแบบ
ไม่หยุดเลยไม่หยุดเลย
แบบว่าขึ้นลิงก์เลยแบบวิ่ง top สุดในทีม
แต่นี้ถ้าตัววิ่งนะตัวนี้
ตัววิ่งตัวนอนอะตัวนอน
ตัวนอนเป็นพี่ภาคกุ้งพี่ภาคกุ้ง
พี่ภาคกุ้งนี่บอกได้เลยว่าเขาเป็นคนวางแผนให้สำหรับทีมพวกเรา
ครับผม
เราเปิดแผนกันตรงนี้เลยดีกว่าขอเชิญพี่ภาคกุ้งฮะ
วันนี้เราจะเล่นระบบที่เราจะเล่นเนี่ยเป็นระบบ
สอง
มาดิพี่มาดิ
เท่าไหร่ใส่มา
ได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
มือบวย
มึงถามกองหลังนี้ได้ไงมึงดูกองหน้ากู
มาเลย
แต้มเดียว
เปิดกูแต้มเดียว
มา
เฮ้ยอยู่สองขาเลย
โอ้ย
ต้องการสองเด้ง
เฮ้ยไอ้นี่เขาปีกขวาเขาดีแล้ว
ที่มึงจะห้ามเขา
จัว
ดูด
ซ้อมบอล2 ชั่วโมงนี้เล่นไพ่ไปชั่วโมงครึ่งแล้ว
ไก่เคี้ย
วันนี้ได้ตัวดีมาครบเลย
ค่อนข้างครบครับ
ใช่ไหม
เป้าหมายอาจจะไม่ได้มองถึงแชมป์แต่คิด
มาที่ครบก่อนตอนนี้ เดี๋ยวถึง11 คนเลย
คุณครับอย่าปล่อยผ่านผมคุณดูแผนคุณดูแผน
ล้างแผนก่อนล้างแผนก่อน
นี่คือแผนนะ
ทีมผมยังมาไม่ครบเลยฮะมาที่แผน
เฮ้ย4-4-3 ตำแหน่งสำคัญ
นี่แผน
คุณอานี่คุณอาเรวัตว่าไงบ้าง
โอ้อาเรวัตมาด้วยสวัสดีครับสวัสดี
ไอ้หนู ไอ้ของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเขามาคู่ต่อสู้เขามาอย่างนี้เนี่ยโอกาสที่เราจะชนะเนี่ยไอ้หนู
ยังไงฮะพระพยอมดีกว่า
อาตมาเราหน้าเนี่ยกองหน้า8กองหลังเนี่ย8ถ้าเข้ามาคู่4อย่างเงี้ยโยม เรามากองหลัง
ไม่ดีแล้วพิเศษดีกว่าพิเศษ
เสกโลโซ
พิเศษ
พอเราลงอย่างเงี้ยเพียงแค่5 นาทีจะทำให้เรารู้สึกเหมือน14 อีกครั้ง
แอดคาราบาวแอดคาราบาว
ยังไงผมก็กลับมาเล่นคอนเสิร์ตผมจะขายเบียร์ของผมไม่ได้พี่น้องครับ อะไรของผมเนี่ยเฮ้ย
มีไหมชนะ
ชนะเนี่ย
ไม่มี
ที่หมื่นเขาใส่สตาร์ทใส่อะไรที่นั่งเล่น
ไม่มีหรอกชัยชนะไม่มี
นี่ยังมาไม่ครบ
โอ้พี่ขอบคุณครับ โอ้ทีมนี้อยากเข้ารอบเลยสุดยอดมากทีมเราเขาเตรียมตัวรอแล้วกินอ่ะ
ผมไปกินข้าวไข่เจียวมาดิหิว
ไม่เขาไม่ทำไมแจกไพ่ให้ผมเล่นแล้วกินอ่ะ
เอาใช่เหรอข้างในมีไฮโลป่ะ
มีโค้ชจริงโอเควันนี้
รอเขย่าอยู่เลยเนี่ย
พูดโอ้โหทีมนี้สุดยอดมาก
แล้ว
ทั้งไฮโลทั้งไพ่เดี๋ยวครบเลย
ครบแล้วเดี๋ยวรอโชว์ในสนามครับ
ทีมคู่แข่งของรวมมิตรรวมสตาร์เจ้าพ่อไฮโลอยู่ นี่ครับทีมต่อไปคืออาร์ติสนะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าใครตึงที่สุดในทีมนี้ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับแอร์ครับเดอะมูสครับ
โอเคครับตอนนี้ลูกทีมเรามาเก็บครบแล้วอู้แต่ดีนะทีมนี้ดีมีหมอสนามมีหมอนวดให้เลยทีมอื่นนั่งเล่นไพ่แล้ว
อ๋อเหรอ
นั่งเล่นไพ่แล้ว
อันนี้จ้างมาจากนอกเลยนะครับผม
เหรอครับผม
ครับผม
นอกไหนครับ
ครับนอกรั้วแถวๆนี้พี่
เล่นตำแหน่งไหนครับผม
เล่นนักกายภาพไม่ใช่หมอนวด
หมอนวดมันคนละอย่างเลยพี่มันยังไงไม่รู้นะหมอนวดนะ
ครึ่งสนามบนครับครึ่งสนามบน
ครึ่งสนามบนนี่คือกลางลุกกลางรับหน้าต่ำ
ทุกตำแหน่งทุกตำแหน่งทุกตำแหน่งครับ
บอลอยู่ตรงไหนแล้วไปตรงนั้น
ใช่ครับผมใช่ครับ
ฝากบอกทีมที่เราจะเจอหน่อยวันนี้เจอเราไปกี่เม็ดวันนี้
ระวังตัวดีๆนะครับผมระวังจะพรุนนะครับวันนี้นะครับ
วันนี้เขาขนมาเยอะเลยนะ
นี่กัปตันทีมเราอีกคนหนึ่งตามมาแล้วครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับผมพี่
สวัสดีครับผมเทนครับจากมาสเกเทียครับ
เล่นตำแหน่งไหนครับพี่ตอนนี้ก็อยู่ซีกบนไปแล้วพี่อยู่ซีกล่างไหม
ผมอยู่มิดฟิลด์ครับ
มิดฟิลด์
มิดฟิลด์ครับเป็นกองกลาง
ที่ส่งทีมมาเนี่ยได้ซ้อมบอลกันบ้างไหมพี่หรือว่าได้รวมตัวกันบ้างไหม
ระดับเราแล้วครับ
ระดับเรา
ไม่ต้องซ้อม ระดับเราแล้ว
ฟังเสียงดูทีมนู้นโคตรดังอ่ะ
ไร้สาระไร้สาระไม่มีประโยชน์
โอเคพี่
เดี๋ยวว่ากันในสนามเลย
คู่นี้มันแน่นอนผมว่าคู่นี้ใส่กันยับแน่นอนไม่ในสนามก็นอกสนามแล้ว
แล้วต่อยกันเลยดีกว่า
โอเคพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับโอเคครับตอนนี้ทีมลิเกกำลังจะลงแล้วนะแบ็คฟอน แบ็คฟอนว้าว
โอ้เอาละครับเดี๋ยวอดใจรอกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมเกมการแข่งขันกันต่อครับในคู่ที่2ครับ ไอจะเข้าไปชิงชนะเลิศกับทางด้านทีมงานของลิเก FC ครับ นี่คือภาพบรรยากาศครับไฮไลท์ครับในคู่แรกที่ผ่านมาครับ รวมจังหวะการทำประตูเลยครับ ต้องบอกว่า นี่ครับฟรีคิกคมๆเลยครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศครับไฮไลท์ครับโอ้การทำประตูของคู่แรกครับ โอ้ต้องบอกว่านี่ครับเป็นทางด้านทีมงานของ ริเก FC ครับที่เข้าไปยืนรอในคู่ชิงชนะเลิศแล้วครับแต่เขาจะเจอกับใครครับเดี๋ยวรอติดตามชมกับคู่ที่2ตอนนี้กำลังจะเดินลงสู่สนามแล้วจะรอสักครู่ครับ โอ้ต้องบอกว่าคู่ที่2นี่สตาร์ครับสไตรเกอร์ครับ เจอกับทางด้านอาร์ติสอาริอันครับ เอาละครับตอนนี้ด้านล่างนี่กำลังจะปล่อยตัวคู่ที่2แล้วครับ
ตอนนี้ครับผมบอกว่ารายการนี้สุดพิเศษมาก ไม่ใช่แค่พิเศษทั้งนักเตะนะคนพากย์ก็สุดพิเศษนะทุกคนแต่เราจะไปกวนเขาไม่ได้ มีกวนได้อยู่คนเดียว คนหนึ่งคนนี้เขาไม่ค่อยทำงานสวัสดีครับนักพากย์สวัสดีครับ นี่ครับ นักพากย์ทั้งสามคนที่สุดยอดมากเลย
มาถึงก็มา
แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมบางนานจัดให้ครับ
โอเคแนะนำตัวหน่อยครับ
ก็ผมจะรัดสายบันเทิงครับ
ครับแนะนำตัว
กระผมยอกแห่งเป็นเผาครับ
ผมบอกไว้ก่อนนะสามนักพากย์เนี่ยไปเตะบอลที่ไหนอ่ะคนตามหาเต็มเลย
ทำไมตามหาเรื่อง
ไปแซวเมียเขา
แล้วเรื่องจริงไหมครับที่โพสต์ล่าสุด
รูปแต่งงานรูปแต่งงาน
เมียแพ้ท้อง
ฮะ
เมียแพ้ท้อง
เอาเรื่องจริง
เดี๋ยวเรื่องจริง
เอาดีๆ
เรื่องจริง
โอเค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 
เป็นไงบ้างภาพบอลปกติเราภาพแต่เดินสาย
ใช่ครับ
ของทีมงานลูกพี่คือทีมงานเทมโป
ใช่ครับ
มาภาคบอลเดินสายทั่วประเทศเลย แล้วเพิ่งมาภาคบอลแบบว่า อันนี้เป็นอาชีพอีกแบบหนึ่งเลยรู้สึกเป็นไงบ้าง
ถามว่ารู้สึกไงก็ถามว่าตื่นเต้นนะเอาจริงนะตื่นเต้นนะแล้ววันนี้เราต้องมาได้เจอพวกไอดอลแบบระดับประเทศอ่ะคือแบบทุกคนอ่ะที่มีคนยอดคนติดตามยอดคน follow รออยู่แล้ว มันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่แต่ต้องบอกว่าเต้นคนลุกเลยนะ
สุดยอดก็ทำให้เต็มที่พี่
ได้ครับ
เราเจอผมเจอบางนั้นบ่อยมากเลยเดินสายแซวเมียก็ด่วน
ใช่ใช่แล้วก็ไปลบรูปอย่าลบรูปนะรูปแต่งงานรู้ป่ะโอเคออกต่างจังหวัดจะดื้อนะโอเคถึงเวลานอนก็นอนไม่ใช่ว่าถึงเวลานอนแล้วไปทำอย่างอื่นแล้วก็บอกเมียว่านอนนะโอเคฝากเมียด้วยนะ
คนของคู่แรกครับนี่ครับผมทีมลิเกเป็นฝ่ายชนะครับผม ชนะเท่าไหร่ชนะอะไร
ชนะ 6-3
นี่ผมดูตั้งแต่วินาทีแรกที่ลงสนามเลยพอลงไปปุ๊บเห็นเพื่อนแบบเล่นสบายแล้วไงไม่มีโค้ชเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวออกมาเป็นโค้ช
ไม่ถึงนาที
ตอนแรกแบบว่าดูลูกเกมไงแบบว่าเอ้ยถ้าเกิดไม่มีโค้ชสู้เขาไม่ได้โอ้เขาออกมาปุ๊บเปลี่ยนเกมแบบโคตรดีเลย
ต้องเปลี่ยนเกม
คือในสนามไม่มีเขาโคตรดีเลย สุดยอดมากชนะอะไรนะ6-3นะก็สุดยอดเดี๋ยวเข้าไปเจอคู่คิดว่าแชมป์ไหม
เดี๋ยวต้องดูแต่ อธิคาดการณ์นะผมว่ารอบต่อไปเนี่ยสกอร์ก็เหมือนเดิม 6-3
ไอ้ แต่ชนะหรือแพ้
แพ้ ชนะดิคนไหนก็
โอเคอย่าลืมเชียร์ทีมลิเกด้วยครับ
คนไหนอยู่ทีมไหนเนี่ย
ผมอยู่ทีมไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จะเตะหรือเปล่า รอดูก่อนรอดูก่อน
รอดูอีกแล้ว
ใช่รอดูก่อนต่อยมวยก่อนช่วงนี้หาตังค์ก่อนเตะบอลไม่ได้ตังค์ต่อยมวยได้ตังค์
ไม่ต่อยมวยก็ได้มาเตะบอลแล้วโอเคขอบคุณครับฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ
อย่าลืมเป็นกำลังใจทีมลิเกด้วยนะสุดยอดมาก ขอบคุณครับ ตอนนี้ครับผมจะดูที่นั่งของนักเตะสตาร์ไซเกอร์กับอาร์ติส1เป็นทีมนักร้อง2เป็นทีมแบบรวมคนดังมีคนดังเยอะมากพวกพี่คิงก่อนบ่ายก็ได้ที่ผมไปสัมภาษณ์แหละผมก็จะมาดูว่าเบื้องหลังเขาจะเปลี่ยนตัวเป็นไงบ้างผมดูตัวนะทีมไอออนสตาร์เนี่ยอันเนี้ย
สีม่วง
สีม่วงเนี่ยมาเยอะจริงโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูหลังเกมกันได้หลังเราไปดูหลังเขาเรียกว่าเบื้องหลังการเปลี่ยนตัวของเขาจะเป็นไง
ช้าได้ช้าได้พี่ช้าได้ไม่เป็นไร
สวยพี่
สวยไปพี่
สวย
ไปก่อนพาไปก่อนทีมแล้วตำแหน่งไปไปเลยยิง
ไปออกเลยพาไม่ไหวแล้ว
เนี่ยสองคนนี้พี่พามา
โอ้ โอ้ใส่แว่นดำไม่ใช่น้ำใส่แว่นดำ เฮ้ยโอเค ไปสองคนเล่นได้อยู่ดูลายด้วยไอ้ควายดูลายด้วย
เอาหมดเวลาเลยเอาหมดเวลาเลย ยังเหลืออยู่ รวมกันเข้ามาเลยขยับเข้ามา เร็วๆไวๆเลยอย่าช้า โอเล่โอเล่อาริบา มากันทั้งวงการมากันทุกวงการมันคงต้องมันกันหน่อยนี่มันระดับตำนานมันต้องอลังการแบบนี้ไม่มีบ่อยๆ YouTubers Rappers Boxers Singers Actors you know we them boys มาเจอกันในสนามแค่ไหนก็มาได้ครับวิ่ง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 กันเป็นม้าแพ้ชนะไม่ใช่เรื่องใหญ่เรารวมกันทั่วประเทศไทยเอาใจมาชนกันไหมเอาใจมาลงกันไหม รวมกันเข้ามาเลยขยับเข้ามา เร็วๆไวๆเลยอย่าช้า โอเล่โอเล่อาริบา
รวมกันเข้ามาเลยขยับเข้ามา
เร็วๆไวๆเลยอย่าช้า โอเล่โอเล่อาริบา
<laughs>
มากันทั้งวงการมากันทุกวงการมันคงต้องมันกันหน่อยนี่มันระดับตำนานมันต้องอลังการแบบนี้ไม่มีบ่อยๆ YouTubers Rappers, boxers, singers, actors, you know we them boys. มาเจอกันในสนามแค่ไหนก็มาได้ครับ วิ่ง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 กันเป็นม้าแพ้ชนะไม่ใช่เรื่องใหญ่เรารวมกันทั่วประเทศไทยเอาใจมาชนกันไหมเอาใจมาลงกันไหม
ตอนนี้ครับอาร์ติกก็ได้เข้าไปชิงกับทีมลิเกนะก็รอดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะแล้วเข้าไปเป็นทีมที่ 6 ของ Idol League นะไป
ครับ โอ้นี่ครับแม่และจังหวะนี้ครับ ต้องมาดูครับแม่
ดูครับนี่ฮะเจ้าท็อปครับ ติดแล้ววางซ้ายแล้วความแรงนี่มันกำลังจะฮุกเลยนะผู้รักษาประตูอย่างนั้นคุณหนึ่งครับยังปัดไว้ได้ครับ
ต้องบอกว่าคุณหนึ่งนี่ต้องบอกว่าช่วยลูกเกมได้เยอะนะพี่
เยอะเลยครับผู้รักษาประตูครับ
ตั้งแต่แมตช์ที่แล้วแล้วครับ
เขาบอกว่ามีประตูดีมีชัยไปกว่าครึ่งเลยนะ
เรื่องจริง
เรื่องจริง
เหลือจะเชื่อ
นี่แหละครับหัวจะปวดเลย
โอ้นี่ครับและจังหวะนี้ครับยกยาวๆขึ้นมาครับนี่ครับและพยายามฟ้องครับว่าเป็นลูกแฮนด์บอลครับ โอ้แต่ผู้ตัดสินเนี่ยเหมือนกับแบบว่าไม่ได้เลยครับ
แต่ในห้องเนี่ยทีมงานน่าจะมีกรีดการ์ดกันแล้วแหละฮะ
ครับผม โอ้นี่ครับอุ้ยแล้วดูจังหวะนี้ครับโอ้แม่จ๋าพ่อจ๋าช่วยหนูด้วยครับ โอ้นี่ครับแล้วล่วงลงไปเลยครับ
โอ้แล้วก็1 ใน 4 ทีมนะที่จะเข้ารอบเนี่ยก็เป็นทีมแชมป์นะฮะจะเข้าไปร่วมกับทางด้าน โอ้ทีม นะฮะในการแข่งขัน IDOL League นะฮะ โอ้ก็เดี๋ยวดูว่าแชมป์จะเป็นของใครฮะ รอบกระชับมิตรเนี่ยจะเก็บคะแนนนะฮะนัดแรกเนี่ยวันที่ 29 เมษายนนะฮะ 2567 ครับ นะฮะแล้วก็รอบกระชับมิตรครับเก็บคะแนนครับ นัดที่2นะฮะวันที่ 20 นะฮะพฤษภาคม 2567 นะฮะและรอบกระชับมิตรครับเก็บคะแนนนะครับนัดที่ 3 ครับวันที่ 10 ครับมิถุนายนนี้นะครับ 2567 เช่นเดียวกันครับส่วนรอบชิงชนะเลิศนะครับเราจะทำการแข่งขันนะที่สนามBJ Stadium นะครับในวันที่ 29 มิถุนายนครับ 2567 ครับ ส่วนทีมที่ เข้าร่วมนะฮะมีทางด้านออนไลน์ครับออสตานะครับ แล้วก็อีสานนะครับยูไนเต็ดนะฮะโอ้นี่ครับนำทีมโดยทางด้านคุณสมจิตครับจงจอหอคุณนุกธนดล นะครับแล้วก็ทีมที่3นะฮะ เดอะฮิปฮอปนะฮะนำ
อาจารย์บอกว่าอย่ายุ่งกับกู กูไม่ได้ยกแล้วนะเหมือนอาจารย์ส่งอ่านคอมเมนต์ว่ะ เอ้าแล้วจังหวะนี้อาจารย์ส่งไม่ยกได้ไงเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวดูอาจารย์ส่งจะเป็นต้องยกอะ
โอ้โหแล้ว
อุ้ยอ่ะ ไอ้เหี้ยขยี้จะหยอกเล่นเลย
โอ้ยจังหวะนี้ครับแม่ก็ต้องบอกว่าบอลเนี่ยมันตกมาถึงหน้านะเจ้าท็อปวิ่งสอดเข้ามาพอดีครับ
นี่ครับจังหวะเมื่อสักครู่นี่เป็นผู้รักษาประตูนะออกไปโดนผู้เล่นเนี่ย
ออกไม่เจอบอลนะ
ใช่ครับ
ก็ต้องบอกว่าออกมาแล้วไม่กล้าที่จะใช้มือกลัวออกมาจากนอกกรอบเขตโทษ
ถ้าลูกนี้จะ
ก็ยินดีกับทีมแอตติกด้วยนะมีแต่นักร้องแบบโหดมากนะครับก็เข้าไปเป็นทีมที่ 6 นะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ Idol League ซีซั่นนี้รับ 6 ทีมรอดูว่าจะมันแค่ไหนครับก็ลืมกดจิบใจกด subscribe และกดแชร์กับช่องคุณนายนะครับไปคลิปนี้ก่อนครับบ๊ายบาย